เอาจริงๆนะตอนสอบมันต้องเครียดสิถ้าไม่เครียดเนี่ยผิดปกติแล้วถูกไหม การสอบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องมีการเดิมพันสูงมากๆเช่นอนาคตของเราความตั้งใจความมุ่งมั่นของเราดังนั้นเนี่ยพี่บัสจะบอกแบบนี้เสมอว่าถ้าเราเครียดระหว่างสอบเหมือนน้องที่กำลังสอบปราบปรามตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องแก้ไขตอนนี้คือเราไม่ควรจะบอกว่าพี่บัสทำยังไงให้หายเครียดแต่เราควรต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้เราพร้อมสอบแล้วหรือยังอย่างการสอบปราบปรามรอบนี้เนี่ยเราควรจะตั้งเป้าอยู่ที่อย่างน้อยอ่ะ100บวกถูกต้องไหมดังนั้นเราควรจะต้องตั้งเป้าให้ได้และไอ้ความเครียดที่เราบอกว่าทำยังไงถึง100บวกพี่บัสจะบอกว่าเป็นความเครียดที่ดีเพราะมันจะเป็นความเครียดที่ทำให้เราเนี่ยไปถึงสู่เป้าหมายและความเครียดครั้งนี้มันแค่ชั่วคราวมากๆตอนนี้เรามีเวลาเต็มตัวอีกไม่ถึงประมาณ50วันแล้วดังนั้นเนี่ยขอให้น้องมุ่งมั่นแบบนี้และกัดฟันด้วยกติกาของแพลตฟอร์มนี้ทำให้พี่บัสไม่สามารถลงคลิปตัวเต็มได้ดังนั้นใครอยากรู้ความรู้ฉบับเต็มหรือความรู้ดีๆต่างๆสามารถดูต่อได้ที่คอมเมนต์เลยครับ